ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อยครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมรายการของเราเรานำเสนอสิ่งดีๆที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะในเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารการกิน
ครับ
และถ้าท่านอยากได้อาหารการกินที่แสนอร่อยแบบนี้อย่างนี้ไปได้ที่ครัวคุณต๋อยเพลส
ครัวคุณต๋อยเพลสเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะฮะในนั้นก็จะมีแบบร้านค้าของครัวคุณต๋อยนะครับอยู่ประมาณหกสิบสี่ร้านเลยนะฮะพื้นที่กว่า
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตรเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
รับรองรองรับด้วยคนนั่งกินเนี่ยสองร้อยกว่าคน แล้วถามว่าขับรถขับราบางคนสะดวกที่จะนั่งรถเมล์นั่งรถแท็กซี่มาก็ได้ หรือจะเอารถส่วนตัวมามีที่จอดสี่ร้อยคัน
โอ
ครับ
้
เปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองทุ่มครึ่ง ย้ำนะครับเปิดทุกวันสามร้อยหกสิบห้าวัน
ครับผมอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับไปกันที่ครัวคุณต๋อยเพลสอร่อยจริงๆฮะไม่แน่ใจไม่แน่จริงไม่อยู่ที่นั่นได้
อร่อยครับ ครับ
นะครับและวันนี้ก็มีเรื่องราวเด็ดๆดีๆมาฝากกันอีกนะฮะ อันนี้ท่านคงเคยได้ยินชื่อสำหรับท่านที่รู้แล้วขอประทานโทษด้วยสำหรับคนที่บางทีเด็กๆใหม่ๆแล้วก็ไม่รู้ก็เลยเอานำเสนอ
เด็กคนใหม่ไม่ไม่ไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ครับ
วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำพริกโจร
น้ำพริกโจรนะครับหรือน้ำชุบหยำเป็นน้ำพริกสูตรจากภาคใต้นะฮะน้ำพริกนี้คือตามเรื่องเล่านะฮะเล่ากันแบบสนุกสนุกว่าโจรขึ้นปล้นบ้านหลังหนึ่งตอนนั้นเนี่ยโจรหิวมากและบ้านนั้นเขามีเขามีเครื่องทำน้ำพริกอยู่นะครับโจรเนี่ยเขาใช้มือขยำแทนเพราะว่าถ้าเขาเอาตัวน้ำพริกเนี่ยไปตำเนี่ยกลัวว่าเสียงมันดังเจ้าของบ้านจะได้ยินเขาก็เลยเรียกกันว่าเป็นน้ำพริกโจร
เสียงดัง
ซึ่งสำหรับผมเองไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับโจรบ้าอะไรนะ
จะมีเวลา
ไม่หิว
จะไป
มานั่งกินน้ำพริกอีก
ข้าว
เออจะไป
ทำไมไม่กินไปก่อน
เออแม่เรื่องหนึ่งฮะแล้วก็อะไรจะมาต้องมาทำน้ำพริกบนบ้านเขาแต่มันมีเรื่องเล่ามาจริงๆว่าทำไมเรียกว่าน้ำพริกโจรเพราะว่า
เออ ใช่ใช่ใช่
โจรเนี่ยมันใช้ตำครกอย่างเงี้ยไม่ได้เหมือนถึงจะอยู่ในไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนอยู่ในป่าถึงแม้อยู่ในป่าเขาจะทำอะไรกินก็ตาม
เดี๋ยวเจ้าของบ้านตื่น อ่า
เสียงดัง
เดี๋ยวตำรวจรู้
ใช่เสียงดังไม่ได้เขาก็เลยมาขยำกินไอ้อย่างนั้นยังพอว่าหน่อยแต่ไปขยำบนบ้านชาวบ้านเนี่ยมันเกินไปไหมเล่าอ่ะ
ครับ
ระ
เอ่อ
ว่าไง
ระหว่างที่บอกไปเดี๋ยวขออนุญาตขยำไปก่อน
อันนี้ โอเค คือน้ำพริกน้ำพริกนี้น้ำพริกนี้จะทำง่ายมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะได้เห็นจะได้เห็น
ส่วนผสมกับพี่โก
อ่า
คือทำง่ายมากไม่ต้องตำนะเอาส่วนผสมทั้งหมดมาขยำรวมกันเท่านั้นแล้วก็มันรวดเร็วเหมือนถูกโจรปล้นอะไรเงี้ยก็เรียกน้ำพริกโจรอ่ะมาดูส่วนผสมครับ
ครับ
ก็จะใช้กุ้งนะฮะแบบนั้นนะครับสองขีดนะครับแล้วก็น้ำต้มกุ้งนะครับที่อยู่ข้างๆเนี่ยหกช้อนโต๊ะ
ครับ นะฮะแล้วโจรมันจะเอามาจากไหนล่ะฮะ
อ่าใส่เลย
นะฮะ
หอมแดงซอยแปดหัวนะครับ
ครับ
อ่าแล้วพริกขี้หนูสวนซอยยี่สิบเม็ดมะนาวสองลูกครับกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับวิธีทำนะครับเราเตรียมกุ้งก่อนก็คือปอกเปลือกกุ้งผ่าหลังดึงไส้กุ้งออกตามปกติแล้วก็ไปรวนกับน้ำเนี่ยจนกุ้งสุกนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆตามที่ชอบเลยขนาดตามที่ชอบนะครับจากนั้นเนี่ย นำกะปิห่อด้วยใบตองแล้วนำไปย่างหรือจี่ในกระทะให้หอมเลยนะแล้วก็พักไว้นะครับมาถึงขั้นตอนนี้ที่พี่โก้กำลังทำอยู่นะครับอันนี้ก็คือใส่น้ำต้มกุ้งกะปิน้ำตาลปี๊บลงไปในชามแล้วใช้มือขยำกะปิน้ำตาลปี๊บเนี่ยให้ละลายเลยนะฮะขยำไปเลย จากนั้นใส่กุ้งต้มหอมแดงพริกขี้หนูซอยนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยมะนาวน้ำปลาแล้วก็ชิมรสตามชอบเสิร์ฟทานคู่กับผักสดไข่ต้มเนี่ยตามชอบเลยครับ
ครับ ครับ นี่ฮะลักษณะการทำก็คือขยำอยู่อย่างนี้ฮะ
ครับ
ครับ
ขยำขยำไปอย่างเงี้ยแล้วเสร็จเรียบร้อยก็ถึงจะใส่อย่างอื่นเพราะฉะนั้นเรากลับมาเรื่องราวเดิมนิดหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้
ครับ ขยำแบบนี้เลยครับ ครับ
กุ้งนี้โจรที่ไหนมันจะไปรอต้มมาได้นะฮะ
ครับ
มันต้องขยับให้ละลายก่อนอย่างนี้นะฮะ
มันไม่ใช่หรอกเออ
อ่าแล้วทีนี้พี่โก้ก็พอขยำเสร็จก็เอากุ้งใส่เลย
ก็ อ่า
เอาหอมแดงใส่เลยเอาพริกขี้หนู
นี่ครับ
สวนซอยใส่เลยครับแล้วก็ใส่น้ำมะนาวแล้วก็ใส่
อ่า น้ำปลา
น้ำปลาได้เลยครับ
นี่ครับ
นี่แล้วขยำขยำแบบนี้เลย
อันนี้ขยำอันนี้จะเบาแล้วอันนี้จะเบามือแล้ว
อ่
ใช่ครับ
อันนี้จะเบามือแล้วเห็นไหมฮะ
า
ไม่ไม่หนักมือมากเดี๋ยวเดี๋ยว
มะนาวอย่าใส่หมดนะครับ อย่าใส่หมดนะครับ ครับ
อ
น้ำ
อันอันอันนี้คุณใส่มะนาวหรือล้างมือครับ
ืม
ไม่ใช่ครับกลัวเม็ดมันร่วงไปครับเห็นไหมฮะเห็นเม็ดไหม
อ๋อครับครับ
อ๋อ
ฮะ
ครับพอพอพอแล้วครับพอแล้ว
มีเม็ดอยู่
ไม่ไม่น้องใส่หมดครับ
ครับ อย่าไม่อร่อยอ่ะมันผมว่ามันจะเปรี้ยวไปลองดูเดี๋ยวลองดูเออผมว่า
จริงป่ะอ่ะโอเคอีกนิดนึง
คือเมนูนี้เราจะเน้นไปที่กะปิคือต้องเอาไปห่อใบตองและย่างด้วยนะครับ
โอเคขนาดนี้ผมว่าพอละเดี๋ยวลองดูลองดูถ้าไม่
น้ำปลา
เวลาถ้าเกิดมันไม่เปรี้ยวเติมเปรี้ยวได้ไง
ครับครับได้แต่ถ้าเปรี้ยวไปแล้วมันแก้ไม่ได้
โอ้โหแก้ยากก็ต้องใส่น้ำตาลอีก
จริงครับจริง
คุณโก้อย่าลืมใส่พริกขี้หนูสวนซอย
ใส่ทั้งหมดเลยไหมฮะ
ครับผมผมชอบกินเผ็ดครับ
ครับใส่ได้เลยฮะใส่หมดเลยนี่ครับ
ครับผม
จะเล่นมุกเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัวของแตก
ครับ
ครับผม
กะให้แตกอยู่แล้วฮะกะให้แตก
จะจะใส่ทั้งถ้วย
คือคุณจะบอกว่าใส่หมดถ้วยคุณเอาถ้วยลงไปเลยใช่ไหมครับ
เออใช่
ใช่ครับเขากะใส่ทั้งถ้วยเลยครับ
คุณผู้ชมลองดูเดี๋ยวเราจะเอาวิธีนี้ไปไว้ในเ
เนี่ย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 
เนี่ยฮะ
ว็บไซต์ครัวคุณต๋อยนะครับ
แล้วกิน กินกับผักสดนะซึ่งอาจจะอยู่ในสวนครัวของท่านนะฮะอย่างเช่นถั่วพลูนะครับมะเขือเปราะนะครับแล้วก็แตงกวาก็ได้หรือแตงแตงร้านก็ได้นะครับ
ครับ ได้ ได้ครับ
แล้วแต่
วิธีนี้เดี๋ยวเราจะใส่ใน Website ครัวคุณต๋อยนะครับแต่ถ้าท่านใดที่อยู่แถว เอกมัยรามอินทราหรือเลียบทางด่วนนะครับไปเจอกันที่ครัวคุณต๋อยเพลสนะครับเดอะคริสตัล
ไม่ว่าอาหารกลางวันอาหารเย็นได้หมด
ได้หมดเลยเช้าสายบ่ายเย็นได้หมดเลยนะครับ
อืม ฉันลงเล่นกระเรียมครับ
ใช่ครับผมเราจอดรถแล้วลงลิฟต์มาได้เลยที่ครัวคุณต๋อยเพลสเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรา
อ่ะครับ
ครับเดี๋ยวตอนนี้จะลองแล้วครับ
ครับ
อ่ะลองครับ
ผม
อันนี้วัดเรื่องความเปรี้ยวกันแล้วนะ
ใช่ใช่ผมจะวัดไง คุณชิมเองสองอันผมว่าอันนี้อร่อยกว่า
จริงเหรอ
ผมว่า ลองเนี่ย อ่ะคุณชิมอันนี้แล้วคุณชิมอันนู้น
อันนั้นคุณเล็กทำ
อืม
เห็นไหม
ถ้าอย่างเราอ่ะผู้หญิงเขาชอบเปรี้ยว
คุณเชื่อไหมผู้หญิงชอบเปรี้ยว
เขาผู้หญิงชอบเปรี้ยวพี่เล็ก
เรื่องจริงเลยไม่ผิดเลยฮะเขาเนี่ยสำหรับผู้หญิงกินทุกคนจะบอกอันนี้อร่อยอร่อยอร่อยแต่ถ้าผู้ชายต้องอันนี้พักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของ
ชอบ อร่อย ไม่ใช่ จริง ขอจับขอจับมือหน่อยฮะขอจับมือหน่อยฮะ
ไม่จับด้วยครับ พักพบกับช่วงต่อไปของรายการเราสักครู่เดียวครับ
จับมือหน่อยฮะ
ขนมจีบต้มทรงเครื่องครับ
ตัวแป้งเขาครับมันจะมีความนุ่ม
น้ำจิ้มอร่อยมาก
มันอร่อยจริงๆท่านผู้ชมอย่างเงี้ย
อร่อยมากอะไรของพี่โก้ครับ
เออของหนูทั้งถาดอยู่แล้ว
เราแบ่งแบ่งกันนะ ครัวคุณต๋อย